ช่วงยิ้มกระจายสบายดี
ติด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 น่ารักอะเธอเธอเธอคิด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 ถึงเธอถึงเธอ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยิ้มกระจายสบายดีมาแล้วครับเรามาอยู่กันที่โรงเรียนโชคชัยรังสิตจังหวัดปทุมธานีครับมาตามติดกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงแอบชอบเธอของเจ้าของฉายาหนูน้อยร้อยเวทีน้องเมอร์ซี่อาร์สยามจูเนียร์นั่นเองครับซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงสนุกสนุกใสๆท่าเต้นน่ารักน่ารักสไตล์น้องเมอร์ซี่เขานะครับ
สไตล์ฟันดัดอินเทรนด์ทำไมอยากอวดเธอ
ว้าว
ซึ่งบรรยากาศในการถ่ายทำก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานสุขสนของเด็กๆผมเลยเป็นห่วงเป็นห่วงผู้กำกับของเราจริงๆนะครับเห็นเด็กๆเยอะอย่างนี้คงจะซนกันกองแทบแตกเลยใช่ไหมล่ะครับเนี่ย อ้าวผิดคาดนะครับน้องๆเขาเรียบร้อยกว่าที่คิดแบบนี้การถ่ายทำก็คงเป็นอย่างราบรื่นอย่างแน่นอนนะครับ
โดนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับดูจากการซ้อมแล้วจะราบรื่นจริงๆหรือครับเนี่ยน้องพระเอกของเราจะไหวไหมครับเนี่ย
คือดีงามอ่ะ
ว้าวโอ้โหซ้อมรอบเดียวเต้นได้แบบนี้เจ๋งไปเลยครับ
ห้าหกเจ็ดไป
เรื่องเต้นต้องยกให้น้องเมอร์ซี่เขาละครับแถมถ่ายทำในห้องแอร์แบบนี้ให้เต้นสักร้อยรอบก็ยังไหวใช่ไหมครับน้องเมอร์ซี่
รอดรู้
เมอร์ซี่ทำอะไร
อ้าวแทบจะยืนไม่ขึ้นเลยนะครับน้องเมอร์ซี่แต่ทุ่มเทกับงานแบบนี้รับรองว่าเพลงแอบชอบเธอต้องปังแน่นอนนะครับ
สู้ๆนะฮะ
แล้วกลับมาพบกับช่วงยิ้มกระจายสบายดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ
แอบชอบเธอ